รับรู้มานาน รักครั้งใหม่นางเอกแม่ม่าย อั้ม อธิชาติเผยรักใหม่แอฟ ทักษอร หลุดปากพูดกลางสื่อ หลังกุมความลับมานาน นับตั้งแต่นางเอกสาวแอฟ ทักษอร ออกมายอมรับว่ามีคนคุยแล้ว แต่เจ้าตัวยังอุบไม่เฉลย บอกว่าถ้ามีอะไรอัปเดตแล้วจะรีบมาบอก ซึ่งหลายคนก็พยายามคาดเดา และเชื่อมโยงกันไปต่างๆนานาว่าหนุ่มคนนั้นจะเป็นใคร ล่าสุด อั้ม อธิชาติเปิดใจหลังโดนจับตา พอดูเหมือนว่าจะรู้เรื่องราวความรักของสาวแอฟเพื่อนสนิท ถามถึงที่แซวแอฟว่าช่วงนี้น้ำตาลขึ้น อั้มหัวเราะแล้วตอบว่า คือเขาชอบทานของหวาน ถามว่ารู้อะไรไหม ก็ไม่รู้นะ ผมก็รู้เท่าที่สื่อดูนั่นแหละ เพราะจริงๆเรื่องส่วนตัวของแอฟไม่เคยถามกัน อะไรที่เขาดีและมีความสุข เราก็ยินดีกับเขา แต่ว่าอะไรที่หวานเกินไปก็จะพาเขามาตรวจน้ำตาลนิดนึง ไม่เคยถามเรื่องส่วนตัว แต่แอฟเคยมาปรึกษาบ้างไหม อั้มได้ตอบว่าไม่มีนะครับ หลายคนก็จับสังเกตเวลาที่เราเข้าไปคอมเมนต์ใน ไอ จี แอป ดูเหมือนมีอะไรกุมความลับอะไรไว้หรือเปล่า อั้มได้ตอบว่าไม่มีหรอกครับ คอมเมนต์เฉยๆอ่ะ คอมเมนต์ไปอย่างนั้นแหละ แต่รู้ว่าน้ำตาลขึ้นนิดนึง พอแอปพูดแล้วว่ามีคนคุยอยู่ ส่วนตัวเรารู้หรือลุ้น อั้มได้ตอบว่า นี่นี่นี่ ถามชี้นำมากเลย เดี๋ยวรอน้องแอปบอกเองก็ได้ครับ ต่อไปเดี๋ยวผิดจะอะไรเปล่าๆ ถามว่าลุ้นไหมก็ลุ้นนะ เพราะจริงๆ เราก็อยากให้เขามีความสุข แต่รู้ไหมว่าเป็นใครอันนี้ตอบไม่ได้ มีคนที่เราสงสัยไหม อั้มได้ตอบว่าไม่มีครับ ไม่ได้สงสัยใคร ตั้งแต่ที่แอปออกมาพูดเรื่องนี้ ในสายตาเรารู้สึกว่าเขาสดใสขึ้นไหม อั้มได้ตอบว่า ก็ให้ดูว่าคนมีความรักเนี่ยเขาจะสวยขึ้น ส่วนตัวก็เอาใจช่วยอยู่แล้ว จะไม่เอาใจช่วยก็คงไม่ได้